คือ
คืออะไรคะ
คือละมุด
<laughs> ไม่ใช่ ทายสิ ทาย คืออะไรคะ
ผมไม่รู้จัก
<laughs>
อาจจะ
มันเหมือนอะไรอ่ะ คิดสิ เหมือนอะไร
เหลือง เหลืองมะพร้าว
ฮะ
เหลืองมะพร้าว
เหมือนมะพร้าว <laughs> มะพร้าวสารคามตีเป็นแบบนี้ เหมือนอะไรคะ ดูใหม่ดูดีๆ นี่มันเป็นสีแดง
คือมะพร้าว
ๆ มาเลเซีย
สีแดง
มะพร้าวสีแดง มันคือ เดี๋ยวมาจัดจะบอกแล้วเนี่ย มันคือบีบีจำแล้วให้พูดตามนะ บักแงว
แงว
เอาใหม่ บักแงว
บักแงว
<laughs> ยังไม่ชัดเลย บักแงว
แงว
<laughs> โอ้ยชิม
เอ้ยหวาน
หวาน หวานจริงเหรอ นะขอดูหน้าหน่อยสิหวานทำไง หวานชัด หวาน หวานแม่หวานไหนดูสิ หวานไหม